หลายปีผ่านมาได้เติบใหญ่ตามลำดับแต่ละวันนอนนับแต่เงินจนมือดาน บ่สนใจทั้งบ้านเฮือนซานพ่อกับแม่ เป็นแนวใดก็แล้วแต่ที่ทั้งจำเพิ่นไว้บ่มีได้ดอกขึ้นนำบ่สนใจอีกซ้ำน้องนุ่งก็คือกันบ่มีความสำคัญต่อผมนี่พ่อน้อย ค่อยเอาเงินน้ำคนไข่เอากำไรน้ำคนป่วย ธุรกิจไปได้สวยอำนวยไปสู้ด้านคนทางบ้านบ่สะอ่อน นับเงินเป็นฟอนฟอนฝากใส่ธนาคาร เงินเดือนทางโรงบ้านบ่เคืองงานดอกทางนี้ สนุกโกยเต็มที่การงานดีการเงินของ มีสมองต้องใส่ เรียนมาได้ดอกเป็นทาง พี่น้องเอ๋ย เป็นจะได้ปุกกี้ ตั้งแต่เฮามาเปิด คลินิกเจ้าสร้างสนุกสุขสบายบ่ล่ะครับปุกกี้ฮะ
อันเรื่องว่าอยู่สำบายปุกกี้ก็สำบายดีตัวละค่ะพี่หมอค่ะ เดี๋ยวนี้นะปุกกี้ก็มีความสุขกับอาชีพนี้ค่ะพี่หมอ
มีความสุข
แม่แล้วค่ะพี่หมอค่ะ นั่งอยู่ซื่อๆแต่งโตวสวยๆไปมือๆผู้ใดย่างกายกับเคารพนับถือมือไหวฉันได้ค่ะพี่หมอ
แต่ว่า ตอนเนี้ยนะ สต็อกเขาเริ่มสิบ่ได้ปุกกี้แล้วที่สำคัญนะสารเสพติดเฮามันก็เริ่มสิลอยหลอเอาจังสี่เมื่อนี้
เอาจังไหนค่ะ
เจ้าไปเบื้องหน้าคลินิกก่อนไปเถอะมีคนไข้มารักษาเด้อปุกกี้เด้อ
ได้เลยค่ะ ไปแบบแพทย์ก่อนไปเบื้องกันน่ะ ไปเฝ้าในเด้อ
คุณมาหาคอ หนูเอาผัวกูไปใส่สัว ไม่ขี่ป่ะ หนูนอนไปคอยจะหลับ
ให้คอยเฮ็ดกองใส่ให้บ่
มันเป็นกระสาบ นอนไปหลับ
เหตุการณ์
มาลายบัด ถึง
เอาสู่เพิ่นสู่เพิ่นอาจารย์เยีย
ไปยังโกย
สอนเล็บตีนไหม
มึงเนี่ยมายัง
คือโซเทสเด้ โอ้ย
กุยผู้ปลาขี่บ้านหัน
มามื้อนี้มา มีอย่างน้อครับมื้อนี้ครับเอา
บ่มีอย่างขับมาหาหมอปัญญา
มาหาเพิ่นได้หยังครับ
เออมามาหาหมอปัญญามี
มาเสียงผู้ใดล่ะ
ได้ยินว่ามาหาหมอปัญญาได้ละค่ะพี่หมอ
ทารุ
ถ้ารู้คืออย่างครับ
คือส่งสีคุ้นๆอยู่ด้วยนะ
เออจะปรึกษาหมอปัญญาโดยด่วน
ด่วนขนาดไหนครับ
ปเรียก สิ
สักครู่
ครับ
เพราะว่าหมอปัญญาได้ละค่ะพี่หมอ
โอ้ยบักแหง
แม่นไผมาลาแพทย์โกย
ผู้ใดอ่ะ
น่าคุณคุณครับคุณหมอครับผมว่าคุณหมอออกไปเบิ่งดีกว่าครับ
บ่แม่นผีบ้าที่เขาบ่ไล่หนี
ออกไปเบิ้ลทำไมพี่หมอ
แต่ว่าโซเติบไปได้ครับคุณหมอ
พี่บ้าแมวตีว่าเป็น
เฮ้ย
เฮ้ย ไผมา
เจ้าเป็นผู้ใดเหรอนะ
เอาทุจ้าพูดสุดดับ
เอากูมาตะกูใส่สูทสีชมพูได้เดี๋ยวนี้
มึงตาบอดมา
มึงมาหยัง
มาหาหมอปัญญาเหรอเว้ย
ถ้าสิมาขอท่านพวกกูบ่มีเงินให้ดอกเว้ย
ใส่ชุดทั้งสี่เขาไหนว่าเออขอท่าน
มาหาหมอปัญญา
มาหาหมอปัญญา
มีธุระปักปังยังหรือมาหาหมอปัญญา
ปกติหมอปัญญาใส่สีตา
ตอนนี้มีสองตาแล้ว
เป็นหยัง
ยืนโคโมหมาอยู่เลยล่ะหมอปัญญาเนี่ย
เอาหมอปัญญามาเตียมาโตบ่
เบิดเนื้อเบิดตัวเบิดตั้งแต่ตีนขึ้นหัวหัว
ปัญญา จำเย่บ่ได้บ่ละ
เอ้ย
แต่กินแหม่กินบ่เลียก
คอยคือบ่เคยมีเอื้อยวะ
เอาเนี่ย สมองมึงเสียมบ่ สิว่ามีใหญ่จะได้กลัวก่อนมึงกูไปใหญ่มึงตัวตัว
คอยมีอ้ายซื้อออบ
เอาเนี่ย จะว่าโคตรสิหัวจัก
เนี่ย
ปากิน
เอา
อันซื้อออมนี่คือเสียงคือซื้อคุณคุณแท้
คุณยัง
คุณบักคักไอออบ
มึงเว่าดูดู
เอ้ยกิน
ฮะ
เจ้าเปลี่ยนซื้อสบอ
ผู้ใดเปลี่ยนเสือ
เอาตะกี้เจ้าซื้อออบ
เอาผู้ใดเปลี่ยนเสือจักเทีย
ตะกี้เจ้าหัวหลกเจ้าพอได้ผมยาวจังสี่
เอาเนี่ย หัวโลกจะได้แย่บวชแล้วแย่กับปล่อยผมเงา ตีฟ้าลา
เอา
ตะกี้กเอาผัวจะนี่เอาเมีย
เอาเมียแล้ว
เออ
ว่าอยู่ในดิส้มเจ้าหอบสังขารกันมาอย่างเหรอ
ว่าพื้นอยู่นี่แย่ผ้าน้องผ้านุ่งผ้าบักคาล่ม กับน้องไผ่มึงมายืมเงิน
มายืมเงิน
มายืมเงินโว้ย
ปุกกี้
ค่ะ
มันมายืมเงิน
ก็บอกเลี้ยงเงินคือยางหนีกูว่า
มายืมเงิน
คันว่าเรื่องยืมเงินบ่อยากเว้านำดอกเว้ย แต่กูก็ยืมเขาคือกัน
จะขวดเรา
มึงถือเลขเดี๋ยวมึงจะเว่าดูห้องแห้งเถอะ
เด้
ไม่ยัง
สิว่าสิมายืมเงินวะติ
ไม่ยังจะหลอด
สิบอกหยังไห้เว้ย
ไม่ยังบอย
สถานที่แห่งนี้นั่น
สถานที่ไหน
สถานที่ข้างวัด
เออ
แต่กูมาตั้งคลินิกอยู่นี่มือนี่
ถูกต้องข้างโคกปากเผา
สถานที่แห่งนี้นั่นมันเป็นสถานที่รักษาคนเจ็บคนไข้คนป่วย
ไม่ยัง แมน
มันบ่แม่นสถานที่ให้สูมาไปดอกมันกลัวอยู่นี่
มา
แม่แล้ว
มาสร้างอีหานี่แห้ง
มึง
ไม่ยัง
หุบปาก
มึงเป็นไผ
คาบนอกคาบนุ่งมึงหนีออกจากคลินิกกูนี่ไป
ข้าพี่ยังกูตัวบ่แม่นกะตาย
มา
หมา
เอาเนี่ย
กระต่ายแมวติขาบได้
มาแน่มานะมาให้กูว่าเสียงว่าสูตรมันดอกมาตาตีใส่กู
ปากิน
มาตาตีใส่กูคือผัวมัน
เป็นจะได้กับโปกี้เลย
ปากินมาพี่ก่อน
ให้ผัวฉัน
คือส่งยากส่งซากเหรอ
ปากกอตนาดอด
เดี๋ยววันน้าสิร้องเมาเบิงปากินถ่ายอยู่พี่ก่อน
บอกจะเข้า อย่าเอาโดดแล้วกูสูน
ปาปุกี
ค่ะ
ลุงปัญญา บ่พอสิมีให้วันนา กับอ่าวคาลม ยืมแหน่จักหน่อยบ่คะ
อีวันนะ ว่าอยู่เดี๋ยวซุ่มสูสูสูมาหาเงินใส่ถุงกูไว้เถอะฮะ
ไผเป็นสู
พอแต่มาหอ กระถามยืมคน ว่าไงไงกูไม่มีให้ดอกเว้ย
เออ
ไป
เอาเนี่ย
เฝ้าใส่หัวออกนาขี้นี้กูไป ถ้าเกิดคนเจ็บคนไข้เขามาเขาสิว่าพี่บ้าเขาสิว่าขอท่านอีกิน
เทิงเว่าเทิงสู ยัง
ไป พาน้องมึงหนีไป ปุกกี้
จ๋า
ไปใส่
ไปไล่มันไป
มึงติดว่าสู้อีก่อยปิยพรมาได้เนี่ย
ไอ้ไล่มันบ่ไปหรอกเว้ย
เสียมันดูขามึงเห็นจากไหน
นี่นะแม่
งานหนามันมีผู้ล่ำเลยนี่
ปะ
ไปยัง
ปะกิน
มาตาย
ปะปะเฝ้ามื้อนี้เฝ้า
ฟ้าเฝ้ายัง
เฝ้า
ฟ้าไปกินเบียร์กูจักอยู่ เฮ้ย
สู้มือ ไปยัง
อีพวกแตกโอ้พวกกี้
มามา
สู้ก็ใจเลียดอมรยัดอมหิตแท้
ก็อยู่เลย
ใจมึงดำสามีหีมึงจะดำสไล
โอ้โห
ปื้อปื้อแล้วเว้ย
ท้องเหล่ท้องดำอีห้าอีงำ กูจะบอกสู้มึงฟังเด้อ
พี่มา ว่าหยัง
ข้าสุดที่ขี่ที่ปะดิ พ่อแม่จำให้จำหน้าจำที่จำสวนให้สู้ดิเปิดที่นี่ขี้แตก
เสียใจนั่น
จนมาหลับมารวย
ตั้งหูมึงล้นแล้ว
ไหน
นั่น
แล้วแต่กูซื้อไม่อะไร
เสียใจ
ผู้ใดเสียใจพอมึงไต่มึงจะเสียใจ
โอ้ยพ่อกูมาตายไงเดี๋ยวพ่อกูเป็นอมตะ
นั่น พอไปเราซ่อมอกูจักอยู่
เสียใจ เสียใจสู้ว่ายังก่อนวังหัน
ไปยัง ไปยัง
พ่อกับแม่สู้เอาที่นั่นสิ
ให้สู้ลำสู้รวย ให้สู้ห่างสู้มีกับยี่ขี้หนีขี้แตกมึง
เออ
อีหาหีงำ ดาดำ ปากกวัก อีแขว
มันบ่ได้งามมันเปลี่ยนซื่อๆ
มึงนะ อีหาอีปะบอ
พี่หมา ว่าปุกกี้ว่ายามเนี่ยฟังแล้วไหนปุกกี้นะพี่หมอไม่อยากก็บอกว่าปุกกี้นะไม่อยากนี่เนี่ย
เอาว่าเต้าห้องดีใจบ่แม่นติ
บ้าแล้วเนาะ
เอา ถ้าจังสันใจเย็นๆมื้อนี้อ้ายสิพาปิดคลินิกมื้อหนึงไปช้อปปิ้งเฮาไป